ม่วงหาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรดา ชาแนล ค่ะ
นี่นี่ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ อยู่ในสวนนภร นี่สุกแล้วเนาะ
อืม
สุกแล้ว นี่สุกแล้ว เก็บได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็แห้งเนี่ยพอถ้าบอกเก็บเนี่ย นะหวานไหม
ส้ม
ส้มอ่ะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวแต่อร่อย เนาะ
อืม เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆ นี่เก็บ นี่ โอ้โห เดี๋ยวไปจิ้มเกลือ ไปจิ้มเกลือกิน มะม่วงหาวมะนาวโห เก็บหมดเลยเหรอ
ๆอืมเก็บละ
เออ ไม่งั้นมันมีไม่กี่ลูก เดี๋ยวมันร่วง ใส่ตู้ไป อืม ใส่เปล่า โอ้ย น้ำ น้ำคมค่ะ อุ้ย ใส่เป๋านี่ ใส่เป๋า ใส่เป๋า นี่อีกลูก นี่อีกลูก นี่อีกลูกหนึ่ง วันนี้เราเข้าสวนกันแค่สองคนค่ะ เราจะเก็บชะอม นี่ชะอม เก็บชะอมค่ะ จะไปแกง แกงใส่ ยอดมะพร้าว นี่ อืม โอ้ย ต้องเอามีดนะ ไม่งั้นมัน ไม่งั้นมันไม่ ไม่ได้ มัน ตำ น้ำตำ โอ้ย เจ็บมือ เก็บยอดชะอมค่ะ โอ้ยยอ โอ้ย
มันตัด
มีมีกี่ต้นนะคะ
ตัว
มีแค่นี้เหรอ
กำลังปลูกอยู่แม่เออ
โอ้ย มันแข็งอ่ะ มันแข็งอ่ะ เก็บชะอมค่ะ เออ ต้องเอามีด ต้องเอามีดเด็ดๆอย่างนี้มันไม่สู้มือไม่ไหว มีดกรรไกรตัด โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ อืม คนนี้แหละที่ไปเอาหญ้าว่ะ คนที่ไปเอา
อืมมันเนี่ย ถ้ามันตัดไม้แล้วมันก็ ไปตัดเนี่ย
เอาหญ้าเหมือนเดิม
อืม
แล้วแปลงขึ้นกับเก่า
เออ
เก้าร้อย
เก้าร้อย
ไล่ไล่ละเก้าร้อย
อืม
อุ้ย เอายอ น้ำตำเนี่ยจะอม จะอม
ถ้ามันไปสั่งคนวันหนึ่งร้อยก็ได้ตกวันสามร้อย
วันละสามร้อย
อืม ถ้าไม่ร้อยนะ
อืม เริ่มไปกี่วันที่ว่าได้สามไร่
โอ้โหมันเด้อ ที่ไปพอวันนั้นมันก็บอกมา บอกไว้
แต่ว่า มันกะของมันเองเหรอว่า ก็กินไร่กินไร่
อะถ้ามันแก้ไปพอว่า พอพอแล้วมันที่ยังเหมาเนี่ย
อืม
ถ้ามันเนี่ย เนื้อดีๆก็กินเนื้อเมิน
อืม
เนื้อบดีก็กินเตี้ยเดียว
เออ อืม เนี่ย จะ เอาเยอะ เอาไปใส่แกง ยอดมะพร้าว อืม ตัดให้มันต่ำได้มั้ง เดี๋ยวมันจะเก็บไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็เอาเงียบเอา
อืม
ใบ
หืม
ตอง
ใบตองตึง
อืมตองตึง
มันเขาเรียกใบตอง ตองสัก
อืมตองตึง
ตองตึงเป็นยังไง
ตองตึงก็ทำยัง
นะ เอาใบตอง ตองสักใส่ ห่อชะอม เนอะเราเจอตรงไหนอีกยอดหนึ่ง เราเจอตรงนั้นอีกยอดหนึ่งค่ะเก็บชะอมค่ะ เราเจอตรงนี้อีกยอดหนึ่ง นี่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  นี่ไอ้จ้า อืม อืม ขึ้นมา หมดแล้ว อันนี้ ชะอมขึ้นมา ค่ะ ใส่ ชะอม ห่อเออ ไม่ไม่สักห่อชะอม อุ้ยนี่น้อยหน่า อันนี้ก็จะแก่แล้วเนี่ยพอต้องเก็บแล้วล่ะ เออเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นั่น เดี๋ยวมัน ลูกนั่นหลายเยอะเลยนั่นน่ะข้างบนน่ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวเราจะเก็บน้อยหน่าต่อค่ะ เนี่ยน้อยหน่า
โอ้สุกนกกินตัวบน
อ่าสุกก็มี อันนี้วางไว้ก่อน นี่อันนี้มันหักแล้วเนี่ย เก็บเลยนะ
มันได้เอาสิ่งอะไร ถ้ามันแบบแตกต่างมันแบบสิ้นมันมันแหลก
เหรอ
ต้องให้มันแตกต่าง
ต้องให้มันแตกอ่ะ นี่ ใส่เปล่าใส่เปล่านี่ลูกใหญ่เบิ่มเลย
บนบน มีเจ้าควร
ไหน
นก
เออนั่นเต็มเลย โอ้เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวจะเก็บน้อยหน่า
นกกิน
เก็บเก็บได้ละเก็บได้ละ
ปล่อยก็บอก
กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุรดาด้วยนะคะ เออตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเก็บน้อยหน่าต่อค่ะสวัสดีค่ะ